โยคเพื่อนสวัสดีเหมืนเจอกันอีกแล้วกับผมเบฟิลปวันนี้เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันและเราอยู่บนเครื่องบินและนันงไวเอเลีลสมาก,กับเราเราจึงมีแผนจะแกล้งเขาถามว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันเออผู้ดิสารปวดทราบผู้ดีสารปวดทราบมีคนจะวางแผนแกล้งเอเลสแล้วเอเลสเป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดมากๆเลยเพราะว่าเขาจะท้องเสียและเขาเรีบวิ่งเข้าห้องน้ำอย่างเร็วอย่างเช่นส้มตำเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นคนสั่งอาหารเราจึงจะสั่งให้กับเอเลสเป็นอาหารเผ็ดทั้งหมดเลยล่ะมันอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของเรยเอเลสเครื่องบ ขอโทษน้องชายเอาแบบพริกเยอะๆเลยคนไหนคะเฉพาะคนเอ่อที่ชื่อเอลียนะครับนั่งเอ่ออยู่โต้น,นู้นใช่ไหมคะใช่ครับ,เอ,ออบเอ่อเขาชอบไปเผ็ดนะได้ค่ะเยี่ยมเอ่อขอบคุณครับขอบคุณเอ่อมากมากเลยตอนนี้เรากำลังนั่งรออาหารของเขาคุณเห็นไหมแค่น้ำส้มก็เปรี้ยวปากแล้วเอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสเต็กเนื้อเขาจะต้องใส่พริกไทยเยอะๆแน่ๆ,ๆ,ๆ,ๆเลยมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิแทบไปเละ ต้องเอาให้คุม้มนั่กูกินจานกูกินไปแล้วนะแซ่บหลายฮ่าทำไมามันเป็นเผ็ดวะเล่าขาวเนี่ยนะเป๊กๆน้องสาวมาหนิเด้มาหาพี่เลยน้นองเฮ้ยแหวะใส่แล้วต้องไปวะน่านะอ้เออเา,า,าวจะเอาไปจั๊กทำไมกูเหม็นปากเก่งไงวะดูนั่นสิเล็กกน้องเผ็ดใหญ่เลยอ๋อตายกูตายทำไมมันเผ็ดจังวะขาว เฮ้าายก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าของฉันก็ปกติพริกมันทําให้ป๋าปึงปังเฮ้ยเฮ้ยจะไปจะมึงเผ็ดมั้งกูไหมก็ไม่นะของฉันก็ปกติเหมือนเขาวเลยออของกูเผ็ดเยี่ห้ออะไรขี้เสยียบดากแน่กูเดือดน้ำส้มหรอแล้วกันเฮ้ยเปียกขำกูหมดละเผ็ดโว้ยเออเลียบมันาระายะาหน่อยสินี่มันบนเครื่องบินนะเครื่องบินก็เหมือนกับบ้านกูนั่นแหละ พ่อเผ็ดเผ็ดน้ำที่สั่งนั้นแ่ะค่ะดีมากอีหนูน้ำส้มสายชูนะคะบอกว่าน้ำส้มสายชูก่อนนะไหนๆก็กินก็กินให้หมดแล้วกันสุดจัดประหลัดปากคิดยังไงล่ะครับกูการจป่นเผ็ดแล้วก็ท้องว่างอ่ะไอ้หนุ่มคนนั้นมั็ขี้แตกแน่นอนเออเขาเสียตวดหรอเปล่านะ กูไม่ไหวนะปวดท้องมันมีห้องน้ำบอกวะฝากดูโต๊ะกด้วยเดีดด๋ยวเมืดด่คนมานั่งเออคุณนักบินครับเครื่องบินมึงมีห้องน้ำมั้ยนะเจียบหายแนละ้วห้องน้ำไม่มีตายกูตายเป็นไงเป็นกันหรอปะกูมีใครพกห้องน้ำใส่ก,กระเป๋าไหมครับผมขอยืมหน่อยไม่มีหรอกครับงั้นผมจะบอกนักบินให้เขาจอดแวะปั๊มให้ผมน,นะมั้ยเออกรมประชสัมพันครับหนังทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวมันเกิดอันตรายได้นะครับนี่นะจอดจอดปั๊มข้างหน้าผมหน่อยมัามูปั๊มที่ไหนเราบอกกูครับแล้วก็ไปขับเคร ไปไปไม่น่งมึงอ่ะเดี๋ยวขับเึรืงบินต่อผมก็ไปขี้ขี้ในห้องขวดได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเไม่ไ,ไม่น่าไอ้เดขี้มึงออกมาใอ้ึงขี้ตรงไหนนะเดี๋ยวไปขี้ที่บ้านกูไม่ยอมหรอกกูจะขี้ขนาดไอ้เล็กเขจ้า <c oughs> จริงเหรอเนี่ยอ้ะเฮ้ยรู้ว่าเจ็บปวดแต่กูทำมันนายไม่น่าเลย <c oughs> โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันบนเครื่องบินนะเอเลียตเข้าจริงเหรอ อ๋อเฮ้ยทำหมอกเครื่องบินนี่จอดปั๊มด้วยนะเขาคงคิดว่าเป็นแท็กซี่แถวบ้านหรือมั้งเฮ้ยคงงั้นแหละเป็นไงบ้างเอเลสต์ปูยังไม่ได้ขีดแล้วนะแล้วเออนายจะทำยังไงเอเลสต์เบบนี้ไงเอเลสต์อย่าบอกนะว่าเอาถุงใส่ลำไยไม่สะอาดกูแน่แหละขวมเพียงเกงกูขาตูดพระเดี๋มันต้องถอดเตรียมพร้อมเมื่อไรจะเพาะออแล้วอย่างหัวลักแล้วก็หยุดถ่ายทำไมนายไม่คิดม่าจากบ้านเอเลสต์แล้วนายก็ทำอะไรของนายแบบนี้ ออกมาบันล้ำเดี๋ยวโชว์ขี้ท้ายยากให้ดูมาละภารกิจกูสำเร็จรุ้ล่วงเอลิธให้มาไอคนข้างบ้างเหรอเขาเป็นผู้หญิงนะทำบันล้ำมันต้องอายหรอกเอางั้นจริงดิเชื่อกูก็ชินละจะบ้าเหรอเขาไม่รู้จักนายด้วยซ้ำเขามันได้อยู่ในสายตากูหรอกไม่ใช่นายเหรอเอลิสที่ไม่ได้อยู่ในสายตาเดี๋ยวก่อนมันไม่กดสุดยอดเจ๊ะแกแบบดั้คือเรือ ยืมงพาชนะหน่อยดีขนาดนั้นกูมาผมเช็ดหัวน้ำล้างตูเข้าจะว่ากูไหมนะเอาคืนเฮ้ยเอลิฟโล่งสักทีเมื่อไหร่จะจอดปั๊มให้กูสักทีวะนะวว้าพูดได้สารังดีดี้วนะคะมันยังดีไม่ได้ตอนนี้เอลิฟพอได้แล้วมั้งข้าวฟังหน่อยเออเฮ้ยไม่เอางั้นก็รอเลยเอาไปอะไรเนี่ย ทำไมกูคิดแล้วกูเสียบดางวะเอ้ยก็หรือถ้าเทะเลาะวิวาทในนี้นะก็อะไรบอกกูมาได้กับข้าวกูเผ็ดทำไมของมึงไม่เผ็ดวะ <g ül üyor> อย่าให้กูรู้นะมึงไม่ว่าละจะมาออกทีลสอทอนน้ำตันอวกแม่งรวดเดียวไปเลยวัดจะมาเฮ้ยหมดตูดดีวะ <c oughs> ขอโทษนะกระเป๋าใครมาลูก <c oughs> ออกแล้วใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วครับไม่กระเป๋าฉัน